โอ้ เขือ ตำ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา นัว แล้วใส่ออกกับปีก ที่ได้นะ จิหลี่น่ะ แข้วมันก็ออกว่ะ ว่าตัดหัวออก ตัดหัว เอาหื้อไว้ บอกว่าคนตายเขาอยู่ก็ประเทศ บ่ตายเขาเสียบไวไฟไว้ เอาหอมาเวียงจันทน์ มันก็บ่เสียบ บ่เสียบ เสียบไปรถบ่เสียบ ไม่ใช่ใส่สังทอง เขาใส่แต่สังทอง เสียบปลาไว้อยู่นั่น เสียบ พอโทรศัพท์ออก เขาเสียบปลาไว้ เสียบใส่เครื่องนะ แบบว่าอยู่ในเครื่อง แล้วเขาได้ชั่วโมงตัวยามให้ เอาเขาเสียบต่างหาก บ่เป็นหยัง เขาไปเสียบใส่น้ำรวมกันแล้วมันเป็นบ่ เสียบแต่อย่างเดียว อยู่นอกบ่ถึงก็ตัวใดหันต่างหาก เสียบปลาไว้ เงินกู้ภัยบ่เถอะ เงินปลาเถอะ ก็ไอ้สุบอกว่าเขาเป็นกู้ภัย อ๋อ สุกเศร้าอะ เดี๋ยวน้ำผักก็จบแล้ว รู้สึกนอนแล้วมีเล็บสีแดง
ที่มึงละบังเอากูแท้ว่า
ผมพัดลมอ่ะ
เออ โอ้ย อีนี่
บ่ฮู้เลย แต่บอก
เออ
บ่ฮู้เด้
ว่ากูอยากเป็นวินบ่
ยาดม ยาดม แล้วมันพ่อลุงมาจะเอาขายแล้ว รู้ไหมคะ คู่ 70 เออ 70 คู่ 5 กับ 70 ถ้าดอกลง โอ้ ก็ 70 เอา 70 เอาไว้ใส่ก็ 50 แล้วมัน 90 คือคุณ 90
กี้เอาตีนยับออกไป ออกไปหน่อยนึง เออ
ลูกก็พอ มันคือบ่ได้มักแท้ๆ นะ
ฮะ
ลูกก็พอ มันต้องบ่มักแท้ๆ เด้ คือมาถ่ายเอาหน้าก็พอแหละ ลงเฟซเพื่อเขา เขาก็ฮู้ ก็มีเปิดไปเพื่อก็ได้
บ่ได้ลงเฟซ โอ้ บ่ได้ บ่ได้เห็นดอก คันบ่เข้าไปเสิร์ช นั่น มันหยังก็ เว้าว่า มันเว้าว่า น้าอายหมู่ โอ้ย ก็ยังฮู้จักน้าอายเนาะ
เอ้า มื้อนั้นได้ลงมัน อันลงเฟซอันนี้ เห็นหลังมากๆ ป้าเสื้ออันนี้ มันยังบ่เห็น ไอ้มุดเห็น เอ้า คือบักนาแท้อันนี้
โอ้ว่ะ มันกูคือบ่ได้เป็นหมู่กับอันหมู่
เอ้า มันไปทั่วทีปเนาะ สร้างเว้า เออ บ่มีหมู่กับ ก็เห็นนะ เอ้า นา อันนี้บ่แม่นมึงหวา ว่าซั่นนี่ เออ มาแล้วก็จังฮ้ายเด้ หาเสื้ออยู่ อัน โตจ้อยทั้งแย่งอยู่ สิเว้าได้ว่ายูทูบอยู่หยังก็บ่เห็น เห็นหมด
บ่ หลายบ่เห็น มีแต่เห็นพวกผู้ต่างประเทศเห็น พวกเห็น
ไผว่าว่าบ่เห็น
คำผู้ใดเขาบ่มักหลิ้นยูทูบ เขาบ่เห็น เขามักหลิ้นเฟซ
เปิดไปมันน่ะเห็น
บ่เห็น คันเจ้าบ่เข้ายูทูบ
กูยูทูบตัวเนี่ยน้อย เขาเปิดไปนะแป๊บ แล้วก็เลื่อนใส่ยูทูบเลยดิ เลื่อนใส่
เลื่อนอยู่ เจ้าบ่เข้าไปเบิ่ง เจ้าบ่
บ่เข้าไปมันน่ะเห็นไหน
โอ้ย บ่เห็น มึงเบิ่งโลด มึงเห็น คันมึงเห็นของกูนะ เห็นเบิ่งโลด
เป็นแต่ละอย่าง มันเป็นเจ้าเทียม
มันทั่วโลกลงไป
เอาคออืมเข้ามาจ้ะเนาะ
ทั่วโลกลงไป เจ้าสิไปเห็นหวะ บ่แม่นมีแต่เจ้า ทั่วโลกบ่จัก ว่าทั่วโลกยังวะ คันเฟซบุ๊กนี่เห็นแท้ เพราะว่าหมู่ใกล้เคียงเห็นเบิด
บ่สบายดีเพิ่นก็ <laughs> สบายดี ไอ้ก็สบายดีเพิ่นแหละ
ลงไปก็ได้ เฮาลงไปอัน
ปวดเหี่ยว
ลงไปในคลิปนี่
อันนี้เฮ็ดอัน
ที่จับ ฮะ จับแนวอยู่เนี่ย
อันนี้เฮ็ดสุสินบ่ โดย
เบิ่ง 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 นี่ จับนี่ นี่
อันสินแล้วเฮาก็ได้แต่งเนาะ
เอามึง
ส่วนหลายคนประเภทอัน ส่วนหลายคนประเภทคือบักตีหั้นนะ มักลงเฟซเด้กล้อง
ก็พักผ่อนหน่อยนึง
มันคือว่าบ่มักว่ะ ก็งง
สองมื้อหรือว่าสามมื้อ
เฮาก็สิฮู้กับมันเนาะ
อัน
ก็มีซุมแซวกันหน่อยนึง
หน้าปก หน้าปกอันเฟซก็บ่เอาตัวเองลงหน้าเฟซอัน หน้าหยังก็ หน้าอัน
ว่ามีแต่ครูสั่งของคน
หยังก็
แต่บางคนที่เพิ่นอยู่
หน้าวอทแอปก็บ่เอาตัวเอง หน้าลง
ความเป็นความตาย อยู่ความเจ็บทรมาน แฝดทั้งนั้น
นี่ปกนี่ นี่ปกดอกไม้นี่
โดยแฝดเบิดแล้ว
บ่ลง
แล้วก็ลงด้วยกันนี่นะ
บ่มัก
แฝดสี่แดนมุมโลก 14 เขต ฮู้บ่แล้วอะ พ่อแฝด แม่แฝด อ้ายแฝด ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็มาแฝดซอยกัน โอ้ เปลี่ยนกัน แล้วก็เป็นไต้หวัน
อุ้ยตาย
แล้วก็อเมริกา
ผัวอีนายนั่น ผัวอีนายพื้นเมืองนั่นเอง ไปเบิด ใต้เหนือ
ผัวอีนายหยัง
เอายาพื้นเมืองนี่จ้ะ
ผัวเราอันบ่ คือว่าเรา
ผัวเรา ใส่ชื่ออันยาพื้นเมือง
ยาหมอยาน้อย
หมอยาน้อยพื้นเมืองนี่
เนี่ยนี่ขึ้นอยู่ในเฟซ คือบ่อยาก บ่ดังปานใดวะ คือบ่สู้เด้อ <coughs> อ้าว คือว่าไอวะ แหดคอ เอาหมดน้ำแล้ววะ เออ นึกว่าเนี่ย
หมดแล้ว
ฟังจากนี่ฟังเพลงมานี่
บอกเพิ่นแหน่ว่า เออ คนก็อยู่
ดี เมื่อคืนนี้ฝนตก
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีโควิดบ่
อันใด
เออ
เอา
เราไป
ฝนตกคือสิล้างน้ำลายไปหมดแล้ว
เออ
นอนขาย
มันนี่คือบ่เห็น
ก็นอนขายเนี่ย
บ่เห็นรถไฟแบบซื้อขายของ
บ่อนกันบ่ได้